ผม Season of Malignant ชื่อ season 1 โอเค สรุปคลาสที่ไม่ นะครับสารภาพ ไม่ได้สารภาพครับ สรุปภาพหลักๆนะครับ season 1 จะมีชื่อว่า Season of the Malignant นะครับซีซั่นแห่งความชั่วร้ายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื้อเรื่องนะครับ ต่อจาก diablo 4 ที่เราเล่นกันไปจนจบแล้วนะครับไทม์ไลน์เกิดขึ้นหลังจากนั้น ปรากฏว่าในอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะที่ไม่ได้เกี่ยวกับลิลิธไม่เกี่ยวกับอินาเรียส มีอดีตนักบวชใน Cathedral of Light คนหนึ่งนะครับ นี่เล่า lore ส่วนคนที่อยากรู้นะ Cathedral of Light คืออะไร Cathedral of Light นะครับก็คือนี่เองนะเมืองที่เราอยู่เนี่ยโควาชัดนะครับ ฝั่ง บูชาเทพเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่า Cathedral of Light นะครับโบสถ์แห่งแสง นักบวชคนนี้นะครับ คนที่ขึ้นจอคนที่เล่าเรื่องเมื่อกี้นะครับเป็นอดีตนักบวชของ Cathedral of Light แล้วบังเอิญไปเจอกับมหันตภัยอย่างหนึ่ง เหมือนกับโรคร้ายนะครับ เป็นความชั่วร้ายที่มาในรูปแบบของ หัวใจที่เรียกว่า malignant ซึ่งมันทำให้สรรพสิ่งที่อยู่ใน Sanctuary หรือว่าโลกที่เราอยู่เนี่ยนะครับ กลายร่างบ้าเลือดกระหายเลือด ไปมากกว่าเดิม และนั่นจะเป็นธีมของคอนเทนต์ที่เราได้เล่นใน season 1 ก็คืออารมณ์ที่ monster บางตัวสุ่มที่เราเดินสู้ด้วยอยู่บน World Map เนี่ยนะครับ บางทีเขาจะโหดร้ายขึ้น เขาจะมีพลังขั้นสูงขึ้น หรือเขาจะมี mod ใหม่ที่ทำให้มันสู้ยากขึ้น หลังจากเราฆ่า monster พวกนั้นนะครับ เราจะได้ไอเทมชิ้นใหม่ที่เรียกว่า Cage Heart นะครับ เดี๋ยวขอพิมพ์ขึ้นมานะครับเผื่อสำเนียงผมไม่ดีแต่เดี๋ยวคนฟังไม่ออกว่าอะไรพูดอะไรวะนะครับ Cage Heart นะครับไอตัวเนี้ยนะครับไอ Cage Heart เนี่ยนะมันจะเข้ามานะครับ มันจะเข้ามา เป็นของ พิเศษที่ใช้ในการอัพตัวละครของเรา โดย Cage Heart เนี่ยนะครับจะใส่อยู่ในชุด ในช่องเหมือนกับ gem หลายคนไม่รู้ gem คืออะไร gem ก็คือไอ้ก้อนแดงๆนะครับ หรือเราเก็บไว้ในคลังนะแบบนี้ แต่ gem เนี่ยมันง่าย มันตายตัวถูกไหม gem อันนี้มันก็จะบวกเลขบวกเลือด บวกเกราะ บวกพลังโจมตีนู่นนี่นั่น ใช่ไหมครับ แต่ไอ้ Cage Heart เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกที่เราเห็นคืออะไร เอฟเฟกที่เราเห็นก็คือมีการไฟช็อตนะครับ มีการช็อต monster ชิ่งไปชิ่งมา นั่นเป็นแค่ไม่กี่อันที่เราเห็นนะครับ เราจะใส่เข้าไปแทนในช่อง gem และนั่นจะเป็นธีมของซีซั่นนี้นะ เนื้อเรื่องเราจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะครับ เป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจากเนื้อเรื่องลิลิธไม่ได้เชื่อมต่อกัน แต่ไทม์ไลน์มันเกิดขึ้นหลังจากนั้น เราจะไปช่วยนักบวชคนเมื่อกี้นะครับ จัดการแก้กับปัญหาแน่นอน story ใหม่ไทม์ไลน์ใหม่ก็มีบอสใหม่นะครับ แล้วไอ้ Cage Heart พวกนี้อย่างที่ผมบอกมันจะสุ่มเพิ่มกับ monster ตาม map ที่เราสู้ๆอยู่เนี่ยนะครับ เราเดินเดินอยู่บน overworld เราเดินอยู่ตาม map นะท่องโลกกว้างก็มี monster บางตัวนะครับ มีพลัง malignant แฝงอยู่ในตัว เราก็ฆ่ามัน เราก็เก็บทรัพยากรนี้ออกมานะครับ แล้วก็สะสม แน่นอนมันก็จะมี Cage Heart ที่มีประโยชน์กับเรา มี mod ที่แบบ เฮ้ย มันใช่ว่ะ เอามาใส่บิวเราน่าจะ work แล้วก็มันก็จะมี mod ที่แบบอะไรวะขยะ เราก็สามารถย่อยไอ้พวกนั้นได้นะครับในรูปแบบเดียวกับ Sigil นะครับ Sigil คืออะไรนะ Sigil ก็คือนี่ consumable ที่เราใช้เปิด dungeon แน่นอนมันมี dungeon ที่เราอยากลง มันมี dungeon ที่เราไม่อยากลง ดันที่เราไม่อยากลง เราก็ไปย่อยเพื่อไป craft ดันอื่นๆ Cache Heart นี่ก็มาในรูปแบบคล้ายกัน และนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นบน Overworld นะครับเราก็มีสัญลักษณ์เมือง มีสัญลักษณ์ dungeon มีสัญลักษณ์ Altar of Lilith ใช่ไหมใน season 1เนี่ยเราจะมีอีกอันหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า Tunnel นะครับหรืออุโมงค์นั่นเป็น map พิเศษนะครับอารมณ์คล้ายๆกับ dungeon อารมณ์คล้ายๆกับ cellar นะครับ cellar ก็เป็นรูปแบบ หลังคาบ้านที่อยู่บนพื้นน่ะเนี่ยอันเนี้ย cellar ใช่ไหมอารมณ์คล้ายๆกับ cellar อารมณ์คล้ายๆกับ dungeon แต่ข้างในเนี่ยจะมี monster ที่โดนครอบงำโดยไอตัว malignant โดยเฉพาะนะครับเราเข้าไปในด้านนี้ก็สู้กับ mini boss ของ ซีซั่นนี้เราก็ได้ไอหัวใจนี้มา นั่นเป็นธีมหลักๆ ที่จะเข้ามาใน season 1ทีนี้คำสำคัญความสำคัญมากกว่าเราจะเจออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันที่ 18 เราก็ได้อ่าน patch เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะเจออะไรบ้าง วันที่ 20 เราก็ได้เล่นจริง รออีกไม่นาน ความสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนรู้คือเราจะเตรียมตัวในการเล่น season 1ยังไง อะไรที่คือจุดที่เราต้องเตรียมตัวนะครับ อย่างแรก จบในเรื่องสำคัญมากนะครับ คุณซื้อเกมวันนี้ คุณซื้อเกมมาก่อนแล้ว คุณยังเล่นไม่จบเนื้อเรื่องเพราะคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวลง season 1ก็ต้องเล่นใหม่ ผมแนะนำให้คุณเล่นให้จบเนื้อเรื่องทั้ง 6 act ทันที เหตุผลเป็นเพราะว่าถ้าคุณเล่นจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับ นี่คุณจะมีฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ Leave game เลือกตัวละคร เวลาเราเลือกตัวละครเนี่ยเราสามารถนะครับสร้างตัวละครแล้ว skip realm ได้นะครับนะ create new character ผมจะสร้าง Necro ใหม่สักตัวนะครับ เพราะ Necro OP เหลือเกินนะครับ Necro OP มากนะผมเลือก Necro ผู้ชายมา 1 ตัว ผมเลือก customize finalize เลยก็ได้เดี๋ยว finalize เลยเพราะเราไม่มีเวลานะครับ โอเค skip campaign เรามีปุ่มนี้แน่นอนในซีซั่นก็มีเหมือนกัน และนี่คืออย่างแรกที่จะตามเราเข้าไปในซีซั่นนะครับ คือปุ่ม skip campaign เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคนที่ยังเล่นไม่จบเนื้อเรื่อง เล่นให้จบซะ ภายในซีซั่น0แล้วคุณเล่นครั้งเดียว ในอนาคตข้างหน้าซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4ซีซั่น5ไม่จำเป็นต้องเล่นอีกเลย นั่นคือความสบายของการเล่นแคมเปญนะครับ อย่างที่ 2 คนสงสัยกันมากอะไร นะลงดัน drop ไหม ถ้า monster ในดันมี monster ที่ได้รับการครอบงำหรือโดน corrupt จากไอตัว malignant นี้มันก็จะ drop ของเหมือนกันนะครับ แต่เราจะเจอ monster พวกนี้ในดันไหมผมตอบไม่ได้นะผมตอบไม่ได้ อย่างต่อไปนะครับ อะไรตามเรามาบ้าง ข้อนี้สำคัญ หลายคนได้ความเข้าใจผิดๆถูกๆ สับสนกันมากนะครับ อย่างแรกต้องบอกก่อน นะครับโบนัส ตัวของ Renown เราพูดถึงค่าชื่อเสียง เราพูดถึง Renown นะครับโบนัสมันมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนที่เป็น Gold และ EXP แถวบน นี่ตรงที่มาผมอยู่ นี่คือแถวบน แถวบน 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 และก็แถวล่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราอยากได้ใช่ไหม Skill Point ขวดยา Skill Point นะครับ Obols Paragon สิ่งที่จะตามไปคือ หน้านี้แต่ไม่ทั้งหมด สำคัญยังไงครับสำคัญคือ 6 node ข้างล่างนี้ เนี่ย6 node ข้างล่างนี้ครับ Waypoint Stronghold Side Quest Area Discover Side Dungeon Altar Lilith สำหรับคนที่ไม่รู้เอาแบบสั้นๆรอบหนึ่ง Waypoint คืออันนี้ครับ จุดที่เราวาร์ประหว่างเมือง นี่คือ Waypoint นะอันนี้คือคำว่า Waypoint Stronghold นะครับ คือปราสาทสีแดงนะคือตัว node สีแดง ซึ่งมันจะเป็นที่อยู่ของ monster แต่ถ้าเราเคลียร์แล้วเราทำการ cleanse ชำระล้างที่แห่งนั้น มันจะกลายเป็นพื้นที่แบบใหม่ อาจจะยังเป็นพื้นที่ที่มี monster อยู่ หรืออาจจะกลายเป็นหมู่บ้านที่เราสามารถวาร์ปลงได้ นั่นคือ Stronghold นะครับ นั่นคือ node ที่ 2 node ที่ 3 Side Quest หรือ Quest ย่อยที่เป็นรูปตกใจสีฟ้านะครับ node ที่ 4 คือ Area Discover Area Discover คือการค้นพบพื้นที่นะครับ ปกติพื้นที่ในเกมเนี่ย ผมยังไม่ค้นพบทั้งหมดนะ มันจะมีบางที่นะครับที่เป็นหมอกแบบนี้ ที่เป็นหมอกอย่างนี้ เขาเรียกว่ามันติด fog นะครับ มันติดหมอก เวลาเราวิ่งไปแล้วเนี่ย เราก็จะ discover area นี้นะครับ นั่นเรียกว่า area discover นะครับ ขออภัยที่ต้องสาธยายไล่ยาวให้มันดูยุ่งยากนะครับ แต่บางคนยังไม่เข้าใจบางอย่าง เพราะฉะนั้นเอาให้รอบเดียวให้เคลียร์ไปเลย อย่างที่ 5 นะครับคือ dungeon แน่นอน dungeon มีอยู่ทุกภูมิภาคนะครับ แต่รู้ว่ามีจำนวนไม่เท่ากัน และอย่างที่ 6 คือAltar of Lilith นะครับ แน่นอนก็คือไอ้รูปปั้น Lilith ที่เขาคุยกัน สิ่งที่จะตามเราไปฟังให้ดีนะครับ สิ่งที่จะตามเราไปคือ Area Discover Altar of Lilith และ Waypoint บางส่วน 3 อย่างเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับ สิ่งที่จะตามเราไปในซีซั่นต่อ ๆ ไปคือ Area Discover แปลว่าเงาใน map หมอกใน map Altar of Lilith และ Waypoint เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือ Waypoint บางอันด้วยนะ เพราะอะไร Waypoint บางอัน เพราะบางเมืองเป็น Stronghold ตอนเริ่มต้น เราต้องเคลียร์ Stronghold ใหม่อีกรอบ โอเคปะ Waypoint จะไม่เปิดทุกอันนะครับ Area Discover เปิดหมด Altar of Lilith เปิดหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามเรามานอกจากไอ้2 node ที่การันตีว่ามาหมดเนี่ยนะครับคือจำนวนแต้ม เราจะเห็นเลยว่าแต่ละอันได้แต้มเท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้แต้มอันละ 5 มี 76 อัน ถ้าผมได้ครบ 76 อัน 5 7 3 5 นะครับ 6 3 6 5 30 380 แต้ม ผมจะได้ 380 แต้ม ก็คือผมจะเคลียร์มาประมาณนี้ แล้วถ้าผมเก็บ Altar of Lilith อันละ 10 แต้ม อีก 28 อัน ผมจะได้อีก 280 ผมจะเคลียร์มาประมาณ2เลเวลกว่าๆ3เลเวล ซึ่งมันก็จะเป็นในทุก map ที่ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณเริ่มต้น character ใหม่นะครับ สิ่งที่จะการันตีได้ถ้าคุณเก็บ Area Discover หมดแล้ว และ Altar of Lilith หมดแล้ว ในซีซั่นนั้นนะครับซีซั่นใหม่ๆ คุณจะได้ 2 แถวแรก ช่องนี้การันตี ช่องนี้การันตี ช่อง 3 อาจจะไม่ ช่อง 4 ไม่ ช่อง 5 ไม่ เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่ว่า ได้ขวดยาไหมคำตอบคือได้ ถ้าคุณเปิด map ทั้งหมดแล้ว และเก็บรูปปั้นลิลิตทั้งหมดแล้ว ได้ skill point ไหมคำตอบคือได้บางส่วนนะครับ ได้ประมาณ 5 แต้มนะครับ จาก 10 แต้มโบนัสที่คุณจะพึงได้ตอนสร้างตัวละครใหม่ในซีซั่นเดิมนะครับ ได้ Paragon ไหม 20 แต้มคำตอบคือไม่ได้ เพราะฉะนั้นจุดที่คุณควรจะโฟกัสตอนนี้นะครับ ถ้าคุณเล่นตัวละครหนึ่งมาแล้ว อย่างแรกที่ผมบอกเนื้อเรื่อง อย่างที่ 2 เปิด map และเก็บรูปปั้นลิลิธจำเป็นต้องเก็บ Paragon ไหมคำตอบคือไม่จำเป็น เพราะ Paragon ต้องเก็บเพิ่มเติมใหม่อยู่ดี คุณต้องลง dungeon ใหม่ ปลดล็อก aspect ใหม่นะครับ aspect ต้องมาด้วยนะ เท่าที่ฟังล่าสุดนะครับ aspect ต้องปลดล็อกใหม่ด้วย side quest ต้องเก็บใหม่ stronghold ต้องเก็บใหม่ เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะเก็บ renown เก็บ Paragon ให้ครบไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นอย่างต่อไปนะครับไอเทม unique ไอเทม unique คืออะไรนะครับไอเทม unique คือไอเทมที่มีกรอบสีน้ำตาลอ่อน แน่นอนครับในซีซั่นใหม่นะครับเริ่มต้นวันที่ 18 เราจะมีไอเทม unique ใหม่นะครับเราจะมี aspect legendary aspect คืออะไร aspect คือพลัง legendary สีส้ม ที่ทำให้สกิลของคุณวิบวับขึ้นนะครับ เราจะมี aspect ใหม่ เราจะมี unique ใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาในเกมวันที่ 18 และมันจะเข้าทั้งเซิร์ฟเวอร์หลักและซีซั่น1นะครับ แปลว่าคนที่ไม่อยากเล่นซีซั่น1ก็สามารถหา aspect หรือ unique build ใหม่ใช่ใน aspect เหล่านี้เข้ามาใช้ได้นะครับ skip เนื้อเรื่องในซีซั่นจะเริ่มที่เลเวล50หรือ1คำตอบคือเลเวล1ครับผม เป็นคำถามที่ดีเราเริ่มต้นที่เลเวล1ใหม่ทั้งหมดนะครับอย่างต่อไปที่ผมจะพูดจะเป็นเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับตัวซีซั่นนิดนึงนะครับ จริงๆผมว่าผมเอา part นี้ไปทำคลิปสรุปเลยก็ดีนะ ผมพูดโอเคอยู่นะหรือมีใครคิดว่าผมยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องควรจะต้องสรุปใหม่ก่อนทำคลิปใหม่ไหมผมจะได้ไปตัดนะแต่ถ้าไม่มีนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะตัด part นี้เอาไปทำเป็นคลิปเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดฟีเจอร์ของซีซั่นใหม่ขึ้นมาให้ทุกคนดูกันนิดนึง ซึ่งเป็นส่วนที่น่าสนใจ มันเรียกว่า Season Journey นะครับ ผมขอหามันขอหามันก่อนนิดนึงโอเค นี่คือหน้านะครับ UI ที่เราจะเห็นตอนซีซั่นเริ่มนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญหลายอย่าง จะเป็นหน้าแถบซีซั่นขึ้นมา ซึ่งจะมากกว่าแถบหนึ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ แบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ 3 ส่วนนะครับ ผมอยากให้เราโฟกัสทีละส่วน ผมอาจจะแคปหน้านี้ไว้นะอาจจะแคปหน้านี้ไว้ แล้วเอาไปเปิดใน Paint เพื่อวงให้เห็นชัดๆ ให้เห็นความแตกต่างของแต่ละส่วนนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไง ขอเวลาสักครู่ โอเคแล้ว เข้าใจง่ายรู้เรื่องดีขอบคุณมาก มันดึกแล้วด้วยแหละผมกลัวว่าถ้าต้องอัดใหม่มันก็จะดึกมากแล้ว มันจะกระทบกับชีวิตไปหน่อยนะครับ ส่วนถ้าต้องรอตอนเช้าก็กลัวว่าคนที่รอข่าวสารจะรอนานนะครับ ผมอยากให้แบ่ง part นี้ออกเป็น 3 ส่วนนะ แบ่ง part นี้ออกเป็น 3 ส่วน Season Journey นะครับ Season Blessing แล้วก็ Battle Pass นะ ทั้งหมดนี้นะครับ แยกกันนะและเป็นคนละอย่างกัน เรามาเริ่มที่ส่วนที่1นะครับเขียนเลขไว้ด้วยนะเราจะได้รู้ว่าอันนี้ส่วนที่1นะครับ อันนี้ส่วนที่2และอันนี้ส่วนที่3เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้3นะครับส่วนที่1 Season Journey Season Journey คืออะไร มันคือสมุดบันทึก progression สมุดบันทึกความก้าวหน้าในเกมที่คุณทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อ ส่วนที่ 1 ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ มันจะมีmini quest เล็กๆ ให้คุณเล่นในตัวละครที่คุณเล่นในซีซั่นแน่นอนนะไอ้หน้านี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณสร้างตัวละครใน season 1 เท่านั้นนะครับ Season Journey คือ progression ที่จะโชว์ให้คุณเห็นนะครับว่าคุณควรจะทำอะไรบ้างเพื่อเก็บของรางวัลยิบย่อยจากในซีซั่นนั้นๆ ซึ่งนะครับไอตัว Season Progress เนี่ยนะครับหรือว่า Season Journey เนี่ยมันแตกย่อยเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ มันจะมีทั้งหมดนะตอนนี้เท่าที่เราเห็นก็มี 7 หน้านะครับมี 4 เวอร์ชันซึ่งน่าจะเป็น quest ง่ายๆ และ 3 เวอร์ชันข้างหลัง ซึ่งน่าจะเป็น quest ยากๆ quest ง่ายๆที่เขาโชว์ให้เราดูนี่ง่ายแบบง่ายมากเลยนะ อย่างแรกก็คือ complete a cellar นะครับ หลายคนไม่รู้ว่า cellar คืออะไร ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหม cellar ก็คือไอ้ที่อยู่บนแบบเนี่ยที่เป็นรูปประตูเปิดและมีบันไดใต้ดิน อันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้เหรอครับ ใช่ อันไหนก็ได้นะ complete cellar 1 อันนะครับ คุณก็จะได้คะแนน 1 คะแนนนะครับ เอาไปเพิ่มในเห็นไหมมันจะบอก reward นะครับ รางวัลไว้ทางขวาของ quest นั้น small favor 1 favor แล้วคุณก็จะนะครับปลดล็อกแต้มทางซ้าย ถ้าคุณเก็บตัว mission พวกนี้ 7 อันจาก 9 อัน แล้วคุณก็จะปลดหน้าต่อไปได้ บางอันก็ทำ side quest 1อันนะครับ บางอันก็จบ dungeon ในภูมิภาค Fracture Peak 1 อัน และที่สำคัญครับคือรางวัลทางซ้าย รางวัลทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปถ้วย รูปถ้วยคืออะไรครับ รูปถ้วยคือ EXP ของ Battle Pass นะครับ เราย้อนกลับไปดู Battle Pass คืออะไรครับ Battle Pass คือส่วนไหน คือส่วนที่ 3 Battle Pass คือส่วนที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นรางวัลจาก Journey ซึ่งฟรีนะ อันนี้เรากำลังเข้ามาดูส่วนที่ 1 กันอยู่นะ มีกี่ส่วน มี 2 ส่วน คือ Favor ธรรมดาที่เราเอาไว้ปลดล็อก Battle Pass จากการจบ quest ทีละอันทีละอันและของรางวัลพิเศษซึ่งอยู่ทางซ้าย เราเห็นแล้วมี favor ที่ซ้อนกันอยู่ 3 อันใช่ไหมรูปถ้วยซ้อนกันอยู่ 3 อันทางบนหัวผม รูปกล่อง คุ้นๆไหมครับ กล่องไม้ๆนี่มันคือกล่องอะไร กล่องทรัพยากร ซึ่งข้างในก็จะมีผัก มีหิน มีแร่ มีนู่น มีนี่ ที่เอาไว้ช่วยเรา craft ยา craft ของได้นะครับ อันที่ 3 น่าสนใจ เป็นรูปขวาน คุ้นๆไหมครับ รูปขวาน คุ้นๆสิเพราะเราเล่นเกมนี้กันมานานใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นขวานอยู่ในหน้านี้ครับ aspect มันจะเป็น aspect นะครับ หรือเป็นพลัง legendary ซึ่งเป็นพลังใหม่ที่จะเข้ามาในซีซั่นใหม่นะครับ เป็น aspect ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อันที่ผมเห็นนะครับ คือ leap เป็น skill ของ barbarian skill กระโดดนะครับ leap ดูดศัตรูเข้ามารอบ ซึ่งดูดีมากนะ ถ้าปกติเราเล่น Whirlwind นะถึงจะดูดได้ ต่อไปนี้ Barbarian ไม่ต้องเล่น Whirlwind กระโดดอย่างเดียวก็ดูดศัตรูเข้ามาได้แล้ว เป็น aspect ใหม่ที่เราจะได้แจกนะครับ ของพวกนี้ไม่ว่าคุณจะเติมเงินซื้อ Battle Pass หรือไม่เติมเงิน ขอแค่คุณทำ mission ทางด้านขวา คุณก็จะได้รับไป และนี่คือ Mission Journey นะครับ หรือว่า Season Journey part แรกที่เราต้องอธิบายกันนะครับ ผมขอข้าม part ที่ 2 ไปดู part ที่ 3 ก่อน ตัว part ที่3เนี่ยคือสิ่งที่เราพูดถึงกัน และมีคนสงสัยเยอะทั้งในแชทตอนนี้นะครับ และเวลาผม stream ก็มีคนมาถามนะครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่า Battle Pass หรือว่า Season Pass หรือว่าอะไรก็ได้ที่ใช้คำว่า Pass นะครับคำถามคือคุณมีส่วนนี้หรือยัง หลายคนไม่รู้ตัวเองว่าเรามีส่วนนี้กันหรือยังจำได้ไหมครับ ตอนที่ซื้อเกมเนี่ยเกมมี 3 ราคา นะครับ มีราคาถูกสุด มีราคากลาง และมีราคาแพงสุดสำหรับคนที่ซื้อราคากลาง และราคาแพงสุด คุณมี Battle Pass แล้ว หรือมี Premium Pass แล้ว สบายใจได้นะครับ คนที่ยังไม่ซื้อราคาอยู่ประมาณไหน เขาลือกันว่าอยู่ประมาณ 10 ดอลลาร์ 350 บาท ถึง 400 บาท สิ่งที่คุณจะได้คืออะไร cosmetic ล้วนๆ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างคนที่ซื้อเวอร์ชัน2 กับ 3 หรือซื้อ Battle Pass แยกกับคนที่ไม่ซื้อคือ cosmetic cosmetic คืออะไรครับ แปลตรงตัวภาษามันคือเครื่องสำอางนะครับ มันคือชุดนะคำถามว่าชุดในเกมมันเท่ขนาดไหน ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ชุดคนขี่ม้าข้างหลังนั่นคือ cosmetic แต่ไอเสื้อแดงๆที่อยู่ทางเนี่ยข้างๆกรอบรูปผมเนี่ยอันนี้ฟรี เห็นความแตกต่างไหมเห็นแน่นอนมันแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณชอบอยากสนับสนุนเกมชอบชุดพวกนี้นะครับ ซื้อ Battle Pass และถ้าคุณปลดล็อกเลเวลจนครบ คุณก็จะได้ชุดพวกนี้นะครับ นั่นคือ Battle Pass ทั้งหมดใน Battle Pass ในตัว Battle Pass นะไอแถบข้างล่างเนี่ยไม่มีรางวัลใด ๆ ที่ส่งผลต่อค่าสถานะของตัวละคร ความเก่งของตัวละคร skill ของตัวละครทั้งสิ้นไม่มีนะครับไอชุดข้างหลังไม่ได้ทำให้เก่งขึ้น ใส่ได้กี่คลาสคำตอบคือคลาสอะไรก็ใส่ได้นะชุดในเกมเนี่ยมันจะมีบางชุดที่ ใส่ได้เฉพาะบางคลาสผมยกตัวอย่างให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแวะไปตอบคำถามเรื่องชุดนิดหนึ่งมีคนสนใจเรื่องชุดกันเข้ามาด้วยนะพอดีผมมีโอกาสได้ซื้อชุดในเกม แล้วก็มีโอกาสได้หาชุดในเกมจากการที่ไม่ได้ซื้อนะ มาหลายส่วนมีคนสงสัยว่าอะไรจะตามเราไปใน season 1บ้าง นอกจากเรื่อง renown หรือว่า เรื่องแต้มพิเศษที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้นะครับ เรื่องชุดก็เป็นเรื่องที่คนสนใจกันเยอะคำตอบ ขออนุญาตโหลดเข้าเกมแป๊บนึง ชุด cosmetic และนะครับและ ชุดย่อยทุกอย่างนะครับที่คุณมี ตามคุณไปทั้งหมดไม่ว่าจะซื้อ หรือฟรีนะครับผมซื้อไอ้ชุดทองทองนี้มา ชุดนี้ตามไปใน season ไหมตาม ผมย่อยไอ้หมวกนี้มา หมวกนี้ตามไปใน season ไหมตามเฮ้ย ผมยังสงสัยอยู่นะครับอาวุธแหละครับผมย่อยอาวุธตามในซีซั่นไหมตามผมซื้ออาวุธตามไปในซีซั่นไหมตามผม drop ม้ามาตามไปในซีซั่นไหมตามผมซื้อม้ามาตามไปในซีซั่นไหมตามผมมีเกาะม้าโอ้โห drop มาจาก PVP ตามไปในซีซั่นไหมตามผมเชื่อว่านั่นน่าจะตอบโจทย์นะครับ คำถามที่เกี่ยวกับ cosmetic ได้ทั้งหมดแต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนสนใจ ทุกคนจับตามองแถวที่3กรอบที่3นะครับรางวัลที่8 1 2 3 4 5 6 7 8 ที่เขียนว่าฟรีอยู่ข้างบนเห็นไหมครับมันจะมีกล่อง ใส่หินสีแดงๆอยู่ กล่องใส่หินสีแดงๆกล่องนี้สำคัญมากสำคัญยังไงไอหินสีแดงๆเนี่ยครับมันจะมาใช้ในหน้าในกล่องที่2สีเขียวที่2ที่ผมบอกว่าข้ามไปที่เรียกว่า Season Blessing อย่างแรกมันมาจาก part ฟรีใน Battle Pass หมายความว่าทุกคนที่เล่นเกมและทำ quest จะได้ไอหินนี้และหินนี้ นะครับมันจะเอาไปใช้ใน Season Blessing นะ Season ก็คือ Season Blessing ก็คือพร นะครับพรของ Season ซึ่ง มีอยู่ 5 อย่างตรงนี้ผมจะมาอธิบายแต่ละอันให้ฟังกันนะครับ Urn of Aggression อันแรกยิ่งคุณอัพเลเวลอันนี้เยอะคุณจะได้ EXP จากการฆ่า monster เยอะอันที่ 2 คุณได้ EXP ได้เงินจากการขายของเยอะขึ้นอันที่ 3 เวลาคุณย่อยชุด ชำแหละชุดนะครับคุณจะมีโอกาสได้ material หรือว่าทรัพยากรที่ใช้ในการ craft ระดับสูงมีโอกาสสูงขึ้นอันที่ 4 คุณกินยาแล้วยาจะอยู่นานขึ้นอันที่ 5 นะครับจะเป็นอันที่เล่นกับ mechanic ของซีซั่นนะครับมันมีโอกาสที่คุณจะ drop หัวใจนะครับซึ่งก็คืออันที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับหรือตอนต้นสรุปนะครับว่า มันจะนะครับ เป็นหัวใจที่เราเอาไปใส่ในชุดนะอันนี้จะมีโอกาสหัวใจระดับสูงที่จะ drop มากขึ้นเพราะฉะนั้นคำถามว่าผู้เล่นที่เติมกับผู้เล่นที่ไม่เติม มี Boost EXP ไหมคำตอบคือมี Boost EXP Urn of Aggression อันแรกเลย อันนี้ Boost EXP แต่ ไม่ว่าคุณจะเติมหรือไม่เติมคุณได้วัตถุดิบนั้น ทั้ง 2 กลุ่มคนที่ซื้อ Battle Pass คนที่ไม่ซื้อ Battle Pass ได้ทางเลือกในการอัปเกรดอันนี้ทั้งหมด ตัวละครเลเวลขั้นต่ำต้อง 40 ถึงจะเริ่มใช้ Boost EXP ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นเกมไประยะเวลาหนึ่งและคุณต้องเก็บ Battle Pass เพราะฉะนั้น Battle Pass หรือไอ้ Season Pass Season Journey เนี่ยไอ้กล่องที่ 1 สีเขียวเนี่ยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เราควรจะรีบเก็บตอนซีซั่นเริ่มมากๆเพราะว่ามันจะมีผลกับการเก็บเลเวล EXP ของเราถูกปะและไม่ว่าคุณจะเติมหรือไม่เติมถ้าคุณเอาไปลงกับ node นี้เยอะๆคุณจะได้ EXP เยอะตัวละครคุณจะเลเวลขึ้นเยอะขึ้นเก็บเลเวลถึง100ง่ายขึ้นและนั่นนะครับนั่นเลยนะคือแทบจะทั้งหมดเกี่ยวกับ คอนเทนต์ใหม่ประจำซีซั่นแต่เรายังไม่จบนะครับเรายังไม่จบผมมีอีกเรื่องที่คนค่อนข้างสงสัย ก็คือการปรับปรุงคอนเทนต์ในเกมนะครับวันนี้นะวันที่อัดคลิปนะครับวันที่ 7 เดือน 7 จะมี patch 1.04 เข้ามาซึ่งเดี๋ยวทาง Channel จะมีคลิปอ่าน patch 1.04 ออกมาให้ได้รับชมกันน่าจะหลังจากคลิปนี้นะครับสักครู่เพราะฉะนั้น รอติดตามได้ว่ามีอะไรปรับบ้างจะไม่ใหญ่เท่ากับ patch 1.03 เหมือน patch ที่แล้วที่มีการ buff ทั้ง 5 คลาสนะครับจะเป็น patch เล็กๆอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องการรีนะครับ stat ของตัวละครซึ่งหลายคนบ่นมามีบ่น2เรื่องนะที่ Developer เขาตอบมานะครับก็คือเป็นเรื่องของราคาการรีนะตอนนี้รี Paragon node ละ 40,000 นะครับ Paragon มี 225 คูณ 40,000 เข้าไปนะครับผมไม่ค่อยเก่งเลขนะครับ10 ล้านนะครับถ้ารีทุกหน้าก็10 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกราคาสูงไปหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นรี Paragon หรือว่า skill tree นะครับอย่างที่2คำถามคือรี Paragon ลำบากจังต้องรีทีละ node dev กำลังประเมินเรื่องราคาว่าจะปรับลดลงไหมเพราะว่ามันต้องมีการ วิเคราะห์นะครับระบบเศรษฐกิจของเกมก่อนว่าเกม แจกโกนะครับหรือเวลาเราเล่นเราได้โกไม่เยอะจนเกินไปจนทำให้มันการรี stat ตัวละครมันเป็นเรื่องที่ง่ายจนเกินไปอันนี้เป็นสิ่งที่กังวลกับ dev แต่ว่าไอ้เรื่องความลำบากในการรีเนี่ยอันนี้ dev ทราบแล้วนะครับแต่ว่า patch ของเกมเนี้ยนะครับมันทำล่วงหน้ามาก่อนแล้ว season 1เนี่ยไม่ได้เริ่มทำตอนที่เกมเปิดมันวางแผนมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นจะยัดคอนเทนต์เข้าไปอาจจะลำบากอยู่นะอันนี้ dev ก็ฝากขอความเห็นใจมาด้วยแต่ไม่ต้องห่วงนะมันเหมือนกับ Nightmare Dungeon แหละเดี๋ยวมันจะทำ Quick Patch นะครับอาจจะทำแบบลวกๆให้มันสะดวกขึ้นไปเรื่อยๆนะลองเกมนี้เราเล่นกันเป็นเวลานานนะครับก็ หวังว่านะครับทางผู้เล่นจะเข้าใจแล้วก็อดทนกันนิดหนึ่งเรื่องหนึ่งสำคัญมากมีคนสอบถามเข้ามาเยอะอันนี้ไม่เกี่ยวกับ คลิป ของ stream จากChannel diablo เลยนะครับเป็นเรื่องของ Stash <coughs> Stash Seasonal จะมีเพิ่มขึ้น นะครับให้1 Stash ถ้าผมก็จะไม่ผิดแต่ว่าไอ้เรื่องความที่คลังเต็มเนี่ยนะครับมันจะมีการ address ปัญหาแต่คำตอบของการ address ปัญหาของทีมงานเหมือนจะไม่ได้เพิ่มคลังให้เรานะครับเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนทรัพยากรบางอย่างไปเป็นทรัพยากรที่ไม่อยู่ในคลังอย่างเช่น gem นะครับแล้วก็ ตัวของ sigil นะครับไอตัวพวกเนี้ยนะครับจะมีการหาช่องทางพิเศษใช้ในการเก็บมันแทนที่จะมาเก็บรวมกับชุดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการ ลดช่องว่างได้แต่นั่นแหละยังไงก็เราก็ยังมีช่องกันอย่างจำกัดเพราะฉะนั้นต้องใช้กันอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับเกมมันออกแบบมาแบบนี้ถามว่าจะมีการขาย Stash Tab ไหมไม่มีคำถามนี้โผล่ขึ้นมาใน stream และไม่มีคำตอบจาก dev เพราะฉะนั้น คิดได้เลยว่าใน season 1ไม่มีการขาย Stash Tab นะครับเราจะต้องอยู่กับ 4 ช่องหรือประมาณ 4+1 สำหรับ season 1 กันต่อไปแล้วผมคิดว่าสำหรับคลิป สรุป <coughs> live stream นะครับเรื่อง season 1น่าจะจบประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ย้อนหลังนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบสำหรับใครที่ ดูอยู่ใน stream ยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคำถามอะไรถามเข้ามาได้เลย